มื้อนี้มีออเดอร์พิเศษจ้ะพี่น้อง มีผัดผักรวมแล้วก็ผัดซีอิ๊วนะคะ วันนี้ไม่มีเนื้อไม่มีหมูไม่มีไก่จ้ะ มีแต่ไข่กับเส้นกับผัก แต่ว่ามีคู่รักวัยรุ่นสองคู่ เพิ่นสั่งคนละสามกล่อง ยังไง ครอบครัวละสามกล่องพี่น้อง รวมทั้งหมดหกกล่องเป็นเงินประมาณ 60 ยูโรจ้ะ ก็เลยเฮาก็เฮ็ดกินเฮา แล้วก็เพิ่มนิดเพิ่มหน่อยเพื่อเพิ่นนำ แล้วก็จัดเป็นเงินพิเศษไปเลยจ้า สำหรับสูตรของดานี่บ่มีหยังยาก ธรรมดาแล้วถ้าแม่นเพิ่นเบิ่งคลิปของดาเฮ็ดนี่ เพิ่นก็เฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าวัยรุ่นน่ะ เพิ่นบ่เข้าครัวพี่น้อง เพิ่นบ่เข้าครัว เพิ่นก็เลยสั่งว่า อันตาตาดา อันตาตาแปลว่า ตาตาภาษาฝรั่งเศสแปลว่า ป้าแปลว่าน้า แปลว่าอา แปลว่าอันนี้เนาะจ้ะ ตาตาดา อันมื้อแลงอันเฮ็ดอันอาหารอันประเภทผัก หรือว่าอันอะไรก็ได้แบบอันแบบเป็นเจหน่อยหนึ่งหั่น เผื่อแหน่ ว่าจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็จัดเลยสิคะ นี่ผัดซีอิ๊วก็ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เส้นอันนี้มันแม่นเส้นที่แบบว่าเป็นเส้นสดขายแล้วอยู่ในร้านเอเชียนะคะ มันสิเป็นกล่องวางไว้อยู่ในตู้เย็นดอกจ้ะ กล่องหนึ่งประมาณ 3 ยูโรกว่า แต่ว่าผัดได้สี่จานใหญ่ๆ นะคะ 3 ยูโรกว่า แต่ผัดได้สี่จานใหญ่ๆ แบบยังไม่ได้ใส่ผักด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาเราใส่ผักขึ้นมาแล้วมันก็ได้เป็นสี่ห้าจานพู้นแหละจ้ะ แต่ว่าพี่น้อง ผักคะน้า อู้ย พี่น้อง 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 ผักคะน้าสาม เขาเอิ้นหยัง สามต้น 4 ยูโรพี่น้อง ผักคะน้าแพงมากๆ จ้ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง มันก็โอเค ก็เฮาก็ต้องใช้นะจ๊ะ นี่ ผัดก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เส้นสด แล้วก็ไข่ แล้วก็ผัดคะน้า ส่วนแม่ใหญ่ดาเนี่ยจะผัดคะน้าก่อน ผัดคะน้าใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้ว พักไว้ก่อน แล้วก็จั่งมาผัดเส้น ใส่ไข่ แล้วก็เอาผักมารวมอีกทีนะคะ มันน่ะตามสไตล์ของไอดาเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง หรือว่าคนอื่นอาจจะเฮ็ดสูตรแบบใดแบบใดก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ นี่มันก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้จ้ะพี่น้อง ง่ายๆ จวดจวดจวด 3 บาทเท่านั้นพี่น้อง เรียบร้อย เพราะว่าเส้นมันก็สุกง่าย เพราะว่าเป็นเส้นน่ะ เส้นสดเนาะจ้ะ นี่ หอมหอมพี่น้อง กระเทียมนี่ใส่มันไปโลด 3 กีบพี่น้อง 3 กีบหอมๆ เลยจ้ะ จานหนึ่งนะคะ แบบนี้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปปรุงสิคะ ว่าสิปรุงหยัง ใส่มะนาวบ่ ใส่พริกป่นบ่ ใส่ศรีราชา ใส่อิหยัง น้ำซอสปรุงรสแบบแม่พลอยจั่งซี้ เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้ยากจักดี้ สำหรับวัยรุ่นที่เพิ่นมาสั่งหั่น ดาก็บอกว่า เบิ่งเอาแล้วก็ไปผัดเอาติ มันก็จั่งแบบว่าไม่แพงมาก เพราะว่าเพิ่นมาซื้อเฮานี่ราคามันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เพิ่นก็โอเคนะจ๊ะ เนื่องจากว่าเพิ่นน่ะขี้คร้านเข้าครัว <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้น เพิ่นขี้คร้านเข้าครัวพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาสั่งตาตาดา ตาตาดาก็จัดให้เลยจ้า นี่ ตามนี้นะคะ ไม่มีอะไรจ้าพี่น้อง มาแชร์ให้ดูกันว่า มื้อนี้พิเศษได้ 60 ยูโรเด้พี่น้อง กะถือว่าโอเคเด้ ถ้าได้ 60 ทุกวันก็ถือว่าดับเบิลโอเคเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยังไงยังไงดาก็กราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจพี่น้อง ค่อยๆ ขยับขยับทีละสเต็ป ทีละสเต็ป บางคนก็บอกว่าแม่ใหญ่ดานี่เป็นผีบ้าเด้นี่ เฮ็ดยูทูบมานี่ว่าซั่นนะ โอ้ย บ้าก็บ้าไปทีละเล็กละน้อย บ้าบาดเดียวหลายๆ โลดก็บ่เอาเด้พี่น้อง บ้าทีละเล็กทีละน้อย <laughs> พบกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า